นักเรียนรุ่นเดียวกับผมที่เรียนชั้นประถมมาด้วยกัน 60 กว่าคน คนที่เรียนเก่งที่สุดตอนนี้คือเป็นข้าราชการคนหนึ่งที่มีแต่หนี้สิน หลายๆ คนในห้องผมเนี่ย พ่อแม่ต้องขายควายทั้งฝูงเพื่อส่งลูกเรียน บางคนต้องขายที่นาเพื่อส่งลูกเรียน แล้วเป็นหนี้ แล้วพอจบออกมาคนเหล่านี้แม้จะได้งาน แต่เขาก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อที่นาคืนให้พ่อแม่ได้ เขาคือลูกจ้างราคาถูก ที่จะต้องหาเลี้ยงชีวิตด้วยความยากลำบากต่อไป มันทำให้ผมรู้สึกว่าการศึกษาสำหรับคนจนเนี่ยเหมือนกับการพนัน เหมือนมาก แล้วตอนเนี้ยผมก็เริ่มเห็นคนจำนวนมาก ที่ต้องต่อสู้กระเสือกกระสนทำงานมากกว่า 10 ปี เพื่อส่งลูกเรียน เขาสละเวลาของชีวิตมากกว่า 10 ปี เพื่อส่งลูกเรียน พอจบออกมา ลูกก็หางานทำไม่ได้ หรือหางานทำได้ก็เป็นได้แค่แรงงานราคาถูก ในมุมมองของคนจน รู้สึกว่าการศึกษาเนี่ยทำร้ายเรามากทีเดียว เราเรียนเยอะมาก แต่สิ่งที่เรามาใช้ในชีวิตกลับไม่ใช่สิ่งที่เราเรียน ทำไมเราต้องสูญเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตเกือบ 20 ปี ใช้เงินเป็นล้าน เพื่อที่จะเรียนสิ่งที่เราจะไม่ได้ใช้ ผมจำได้ว่าผมเกลียดคณิตศาสตร์มาก แต่ผมก้มหน้าก้มตาเรียนไซน์ คอส แทน เรียนพายอาร์กำลังสอง แล้ววันเนี้ยผมยังไม่เห็นใครเลยในชีวิตที่ถอด square root ในชีวิต มีคนจำนวนมากรุ่นผมเนี่ยเรียนภาษาอังกฤษตั้งแต่ ป.1 จนถึงปริญญาตรี รุ่นผม 60 คนไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษสักคน มีแต่ผมพอพูดได้งูๆ ปลาๆ จะให้เขาพูดได้ในเมื่อครูสอนยังพูดไม่ได้ แล้วเราเรียนทำไมอ่ะ แล้วเสียเวลาอันมีค่าของชีวิตไปอย่างน่าเสียดาย อันนี้ชีวิตของคนมีค่ามาก เวลาทุกนาทีมันเป็นยิ่งใหญ่มาก แต่เรากลับทำให้มันสูญเปล่าไปอย่างไร้ประโยชน์มาก พอผมมีลูกขึ้นมาเนี่ย ผมเริ่มคิดถึงเรื่องการศึกษามากขึ้น ว่าจริงๆ แล้วการศึกษาคืออะไร ผมเห็นสองด้าน ผมเห็นสองอย่างที่การศึกษานำออกจากชีวิตของเรา อย่างแรกคือความรัก ความรักเกิดจากความใกล้ชิด ความผูกพัน การร่วมทุกข์ร่วมสุข แต่พอเราไปเข้าโรงเรียนเนี่ย ความรักหายไป เพราะว่าความผูกพันมันหายไป ใช่ไหม จำได้ไหมว่า วันที่เศร้าโศกที่สุดในชีวิตก็คือ วันที่พ่อแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนวันแรกครับ เป็นอย่างนี้แหละครับ ทำไมเราต้องเริ่มต้นชีวิตของเด็กคนหนึ่งด้วยความเศร้า ในเมื่อโลกนี้มันสนุกมาก มันทำให้อะไรสนุกสนานได้หลายอย่าง แต่เราทำไมต้องบังคับให้ลูกเศร้าตั้งแต่แรก เราทำไมต้องฝึกให้เด็กเครียดและกลุ้ม ต้องเรียนสิ่งที่เขาไม่อยากเรียน ผมจำได้ว่าตอนเป็นเด็ก คอมมิวนิสต์กำลังยึดครองเขมร ลาว และเวียดนาม ข่าวที่กระพือออกมาในหมู่บ้านก็คือ ถ้าเราเป็นคอมมิวนิสต์ เขาจะจับเด็กเนี่ยไปเข้าไปค่ายล้างสมอง แล้วเอาพ่อแม่ไปลากไถแทนควายทำงานหนัก แล้วให้พ่อแม่เนี่ยกินข้าววันละหนึ่งกระป๋อง ผมกลัวมาก แอบไปนั่งร้องไห้คนเดียวอยู่บ่อยมากเลย คิดถึงเรื่องนี้ทีไรร้องไห้ทุกที เพราะอะไร เพราะผมรักพ่อแม่มาก ผมไม่อยากจะถูกพรากจากพ่อแม่ไป แต่วันเนี้ยเหตุการณ์ที่ผมกลัวที่สุดกลับเป็นเรื่องปกติในชีวิตของคนทุกคน อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่เข้าใจว่า ทำไมสิ่งที่ผมเคยกลัวมันถึงเป็นเรื่องปกติ ทำไมเราต้องพรากลูกออกจากพ่อแม่ ความรักไม่ใช่สัญชาตญาณอย่างเดียว มันคือมรดกชีวิตที่ถูกพัฒนาและส่งต่อมาไม่รู้กี่ชั่วโคตร จนมาถึงรุ่นเรา แต่พอรุ่นเรา เราไม่ได้ส่งต่อมรดกชีวิตอันล้ำค่านี้ให้ลูก โดยการเราตัดขาดลูกออกจากพ่อแม่ เพื่อไม่ให้มีความผูกพันกัน เพื่อให้ทุกคนไม่มีความเกี่ยวข้องกัน แล้วเราจะโดดเดี่ยวที่สุด เหงาที่สุด อันนี้คือสิ่งแรกที่ผมเห็นว่ามันหายไปจากชีวิต โดยการศึกษาทำมันหายไป ผมไม่อยากจะให้ลูกเป็นเหมือนคนอื่นๆ เพราะผมมองเห็นคนเข้าโรงเรียน เดินเข้าโรงเรียนเนี่ย ผมรู้สึกเหมือนกับเด็กๆกำลังเดินเข้าโรงงาน เพื่อที่จะถูกแปรรูปออกมาเป็นผลผลิตทางอุตสาหกรรม คือผลิตออกมาให้มีมาตรฐานเดียวกัน คือเป็นทาสที่ดีในระบบธุรกิจ ฉะนั้น พอมีลูกขึ้นมาผมก็เลยคิดถึงว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดที่มนุษย์จะต้องเรียนคือความสามารถในการพึ่งตนเองอย่างน้อยๆปัจจัยสี่คือเรื่องอาหาร เรื่องที่อยู่อาศัย ข้าวของเครื่องใช้และการรักษาโรค นี่คือรากเหง้าของชีวิตที่ทุกคนจะต้องเรียน ถ้ารากฐานดีเนี่ยเราจะไม่กลัว เราจะมั่นใจ เราจะมีชีวิตอยู่บนโลกได้อย่างภาคภูมิใจ แต่การศึกษาตัดรากเราออกทั้งหมดเลย ไม่มีใครได้เรียนปัจจัยสี่เลย ฉะนั้นเราจึงกลัวมากทุกครั้งที่จบมหาวิทยาลัยคนจึงรู้สึกว่าไม่ได้เรียนอะไรเลยว่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหม แล้วเราจะรู้สึกกลัวและเคว้งคว้างมาก ฉะนั้นเวลาเรารู้สึกไม่มั่นคง รู้สึกกลัวเนี่ย มันจะบอกว่าถ้าคุณต้องการความมั่นคง คุณต้องมีเงิน ใช่ไหม ฉะนั้นถ้าคุณต้องการเงิน คุณต้องทำงานหนัก นั่นก็คือการใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อทำงาน ฉะนั้นพอผมมีลูกขึ้นมา ผมก็เลยคิดถึงการศึกษาทางเลือก ก็เลยพอดีเมืองไทยมีกฎหมายให้ทำโฮมสกูลได้ เราก็เลยมาทำโฮมสกูลกัน ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ได้ยาก เขาก็ไปติดต่อที่การศึกษาเขต แล้วก็เขาก็จะให้เรามาทำหลักสูตร เราก็มาเขียนหลักสูตร เราก็ส่งเขา ถ้าเขาอนุมัติแล้ว เราก็มาสอนเอง หลักสูตรเขียนให้กระทรวงศึกษาพอใจยังไงก็ได้เขียนไปเถอะครับ แต่เวลาสอนเราสอนต่างกัน อย่างผมสอนเด็กสอนลูกเนี่ย ให้ลูกปลูกผัก ปลูกผักแปลงเดียวเรียนทั้งคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ เรียนทั้งการอาชีพและเทคโนโลยี จบครับ เราสอนลูกวันหนึ่งไม่ถึง 2 ชั่วโมง ที่สอนนั่งสอนกันจริงคือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์เท่านั้นเอง ที่เหลือมันอยู่ในชีวิตประจำวัน ทำไมเราต้องสอน หลายๆ อย่างเด็กมันเรียนรู้ได้เอง ลูกผมอายุ 9 ปี ออกเรือนแล้วนะครับ สร้างบ้านอยู่เองได้แล้ว 9 ปี ผมจำได้ว่าตั้งแต่เกิดมานี่ซื้อของเล่นให้ลูกไม่ถึง 10 ครั้งครับ เขาไม่ค่อยได้ต้องการของเล่น เพราะเขาหาของเล่นในสวนได้ แล้วถ้าเขาอยากได้อะไรเขาจะหาเงินเอง เขาเคยทำขนมขายเพื่อหาเงินซื้อเลโก้ เคยทำไฟฉายจากแบตเตอรี่ถ่านโทรศัพท์เก่า ขายอันละ 150 เพื่อหาเงินซื้อเลโก้ อันเนี้ยคือสิ่งที่ลูกทำ ซึ่งพ่อแม่แทบจะไม่ได้จ่ายเงินให้ลูกเลย ผมรู้สึกว่ามันง่ายมาก แล้วเราก็เห็นว่าลูกอายุ 11 ปีไปเนี่ย เขาเริ่มเรียนรู้ด้วยตัวเองสูงมาก เขาเริ่มออกแบบบ้านเองได้ เริ่มทำอะไรต่างๆ เองได้ ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่ามันน่าสนใจมาก เราก็เลยสอนในเรื่องของปัจจัยสี่เป็นหลัก ให้ลูกพึ่งตนเองได้ ถ้าลูกพึ่งตนเองได้ พ่อแม่ตายโดยไม่ต้องห่วงครับ ยังไงเขาก็อยู่ได้ ใช่ไหม เรามีเพื่อนเยอะมากครับตอนนี้ มีตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือน้องต้นกล้า ต้นกล้าอายุ 13 ปีมั้งปีเนี้ย ตอนเขาอายุ 12 ปีเนี่ย เขาก็ทำโฮมสกูลมาตั้งแต่แรกนะครับ งานหลักของเขา วิชาหลักของเขาคือการเลี้ยงเป็ด พ่อทำนา ลูกเลี้ยงเป็ด เลี้ยงเป็ดเป็นวิชาหนึ่งที่มีทุกวิชาอยู่ในนั้น 2 ปีที่แล้วเขาไปเที่ยวอเมริกากับลูกผม โดยไม่ได้ขอเงินพ่อเลยแม้แต่บาทเดียว 60,000 กว่าบาท ค่าเดินทาง ค่าอะไรต่างๆ เนี่ย เก็บจากไข่เป็ดครับ นะ ฉะนั้นการศึกษาไม่ควรจะเป็นเรื่องยาก ไม่ควรจะเป็นภาระ การศึกษาจะต้องง่ายและสนุก ไม่ใช่เครียดและกลุ้ม การศึกษาไม่ควรจะเป็นภาระให้ทั้งพ่อแม่และตัวเอง ไม่ควรจะเป็นภาระให้รัฐบาล เด็กเรียนอะไรมันต้องใช้อันนั้นให้เลี้ยงชีพได้ด้วย นั่นคือการศึกษาที่จะทำให้เกิดความยั่งยืน มีชีวิตอยู่ได้อย่างภาคภูมิใจ การศึกษาในปัจจุบันเราต้องพึ่งพิงอะไรทุกอย่างทั้งหมดเลย ฉะนั้นปัจจุบันเนี่ย ถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะออกแบบการศึกษาเอง ผมว่าเราจะเกิดมหัศจรรย์ทางความคิด เกิดความหลากหลาย เกิดความมั่นคงยั่งยืนทางความคิดอย่างน่าทึ่ง แต่ปัจจุบันนี้การศึกษาถูกรวมศูนย์อยู่ในกระทรวงศึกษาอย่างเดียว พยายามที่จะให้คนคิดเหมือนกัน การคิดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน นั่นคือการก้าวไปสู่ความล่มสลาย ความแตกต่างคือความมั่นคง ความแตกต่างคือความยั่งยืน ความแตกต่างคือความสวยงามครับ ฉะนั้นการศึกษาควรจะออกนอกจากการครอบงำของกระทรวงศึกษาหรือรัฐบาล ควรจะเป็นสิทธิของชุมชน ชุมชนต้องออกแบบการศึกษาเองเพื่อตอบสนองสิ่งที่เขาต้องการ ไม่ใช่ว่าจะมาออกแบบให้เขาไปเป็นทาสของระบบอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ผมจึงอยากจะชักชวนให้พวกเราเริ่มคิด